ขั้นพันเอกไปก้มกราบพันโท
อันนี้วันนี้นะพี่จะให้มารายงานว่าก็เดี๋ยวคืออย่างนี้ครับเราเรามีท่านรองผู้บัญชาการท่านท่านรองผบตรแล้วก็ผู้บัญชาการเนี่ยบ้านท่านน่ะผู้
มัน เออ
ต้องไปแก้ไขก่อนผู้การจังหวัดนครนายกต้องแก้ไขก่อนไม่ใช่ทุกเรื่องต้องให้แม่ทัพลงไปฟาดฟันคือไล่มาตามลำดับภาพอย่างเงี้ยพี่ขอให้ข้อมูลก็พี่ก็ได้ข้อมูลจากสื่อมวลชนคลิปต่างๆ
แต่มันสะท้อนอะไรไหมกับว่าการที่ว่าพันเอกคนนี้ไปสั่งให้พันโทเก็บสตังค์
เนี่ย
สตังค์อะไรแล้วมันต้องเก็บอะไรกัน
นี่ไงก็ก็ก็ต้องไปก็ผู้การก็ต้องตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงมารายงานขึ้นมาตามลำดับชั้นพี่รู้แล้วพี่ก็ไม่ได้ปล่อยผ่านก็บอกให้ดูที่ผู้การลงไปดูให้ดีบ้านตัวเองเก็บกวาดให้ดีไม่ใช่ทุกเรื่องต้องมาถึงผบงั้นก็ไม่ต้องมีผู้การหรอกถูกไหมไม่ต้องมีผู้บัญชาการหรอกนะครับพี่มอบอำนาจไปแล้วในการบริหารราชการแผ่นดินพนักงานสอบสวนที่ขาดอย่างทุกวันนี้พี่ก็มีหนังสือกำชับไปแล้ววันที่ยี่สิบเก้าต้องส่งมาเลยว่า ข้อมูลของพนักงานสอบสวนที่อยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ที่มันเป็นเรื่องของของแฟกซ์ไม่ใช่เฟกนะครับเราจะได้แก้ปัญหาถูกจุดแล้วคุณก็เอาตัวที่โรงพักไหนงานมันน้อยแล้วพนักงานสอบสวนเยอะก็เกลี่ยมาที่โรงพักน้อยไม่ใช่
พันเอกคนนี้รู้สึกว่าหรือว่ามีข่าวว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีพฤติกรรมอย่างเนี้ยมาหลายพื้นที่ตรงนี้ผบ.
ขอให้พี่ตรวจสอบก่อนได้ไหมอันนี้พี่ไม่รู้หรอกตำรวจสองแสนกว่าคนจะรู้ทุกคนไม่ได้เดี๋ยวให้เขาเสนอถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้เราก็ไม่เอาไว้นิ้วไหลนะนิ้วไหนร้ายก็ตัดหมดยุคที่จะไปไปรีดไถพี่น้องประชาชนหรือไปเก็บในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมองค์กรตรวจสอบเราเยอะแยะนะครับ
ทราบไหม
เอ ที พี่พี่ให้ประเมินเนี่ยนี่ให้ป ไอ ที เอ เนี่ยพี่ไม่ได้ให้สถาบันอะไรเนี่ยพี่ให้ปปชทำตัวชี้วัดประเมินตำรวจเลยปปช ลงมาชี้วัดตัว ผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติหน้าที่เลย ไอ ที เอ พี่ให้ปปชลงมาประเมินเราเลยด้วยซ้ำไปมาเราเราเราพยายามทำให้หน่วยงานของเราเป็นที่ยอมรับแล้วก็ สร้าง mindset ใหม่ว่าเราพยายามทำให้โปร่งใสที่สุดไม่ใช่เรามาจ้างบริษัทให้มาประเมินเราไม่เอาตอนนี้พี่ให้ปปชมาประเมินโดย ไอ ที เอ ก็ทำ เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยหมดแล้วขอให้เชื่อมั่นเถอะนะครับในองค์กรพี่พี่แก้ปัญหา เองนะครับขอบคุณมาก
เรื่องนครนายกเดี๋ยวผมผมดูให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อดูเรื่องนครนายก
เมื่อเช้าได้คุยกันแล้วครับผมลงไปดูเองครับ
อ่ะเอามาเลย มาเลยครับองค์กรมันไม่น่ารักแล้วนะครับ
ก็สะเทือนใจครับสะเทือนใจตำรวจทุกคนนะว่า เหตุใดจึงเกิดอย่างนี้ขึ้นแต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบนะซึ่งได้ให้ทางภาคสองรวบรวมรายละเอียดขึ้นมาครับ ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ครับ
แต่แต่ที่แน่ๆมันมีเรื่องเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องของการเก็บสตังค์ อ่ะตรงเนี้ยเราจะมีการขยายผลยังไงนะครับ
ก็ต้องดูข้อเท็จจริงนะถ้ามีจริงเราก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายครับเพราะว่าสำนักงานชาติไม่เลี้ยงคนผิดครับ
แต่ แต่สำนวนเลยแต่หลักฐานหรือของกลางต่างๆมันมักจะไม่ค่อยมีหลังจากตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเนื่องจากมันช่วยเหลือหรือปกปิดกันเนี่ยเรา
ก็ถ้าคุณสุวรรณมีก็ส่งให้ผมได้ครับ
มีกรอบเวลาไหมคะ
ครับ
กรอบเวลาไหมคะ
มันมีกรอบเวลาในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
เบื้องต้นนี่มันต้องมีคำสั่งอะไรเป็นพิเศษไหมกับผู้กำกับนายนี้กับสารวัตรนายนี้อะไร
ทราบว่าในส่วนของผู้การได้มีคำสั่งอยู่แล้วครับและก็ทางท่านผู้การก็จะให้เป็นประจำสปกครับ
ทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายเลยหรือยังไงท่าน
ได้ออกหนังสือแล้วครับ ให้ในส่วนของตัวผู้นะถูก ถูกร้องเรียนนะไปประจำแล้วครับ
แล้วท่านได้ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้กำกับนายดังกล่าว
อยู่ใน process ครับอยู่ใน process ผมรู้จักดีครับคนนี้
เคยเป็นลูกน้องและพฤติกรรมที่ผ่านมาเป็นไง
ก็ต้องตรวจสอบครับว่าหน้าระหว่างวันนี้กับเมื่อวันวานเป็นยังไง
ก่อนหน้านี้เขาเป็นไงอะท่าน
ก่อนหน้านี้ก็เป็นตำรวจที่ดีครับ แต่วันนี้ยังไม่ทราบขอดูรายละเอียดครับ
ครับขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs>